พรมายังสาธุชนทุกท่าน ณ โอกาสต่อจากนี้ จะได้นำเอาคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปฏิสันถารแด่ท่านทั้งหลาย มงคลข้อที่15พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ทานัญจะ คือการให้ทาน การให้ทานหมายถึงการสละสิ่งของของตน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ด้วยความเต็มใจ การให้ทานนั้น เป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้เลย พ่อแม่ ถ้าไม่ให้ทานคือการเลี้ยงเรามา เราเองก็ตายเสียตั้งแต่เกิดแล้ว คนเราถ้าโกรธแล้ว ไม่ให้อภัยทาน โลกนี้ก็วุ่นวาย ชีวิตของคนเราจึงดำรงอยู่ได้ด้วยทาน เราโตมาก็เพราะทาน เรามีความรู้ความสามารถ ต่างๆนั้นก็เพราะทาน โลกนี้จึงมีสันติสุขสงบสุขได้ ก็เพราะทาน การให้ทานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และมีคุณประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่หลวงต่อมนุษย์ ประเภทของทานนั้นคือ 1. อมิสทาน คือการให้ทาน ในวัตถุสิ่งของ 2. ธรรมทานหรือวิทยาทาน คือการให้ความรู้ เป็นทาน ถ้าเป็นความรู้ทางโลกเป็นศิลปะวิทยาต่างๆนั้น ท่านเรียกว่าวิทยาทาน หากเป็นความรู้ทางธรรม เช่น สอนให้ละชั่วประพฤติดีทำใจให้ผ่องใส ท่านเรียกว่าธรรมทาน และอย่างสุดท้าย เรียกว่าอภัยทาน คือการสละอารมณ์โกรธเป็นทาน การให้อภัยไม่จองเวร สละอารมณ์ที่โกรธพยาบาทให้ขาดออกจากใจ เป็นการให้ ทานที่ถือว่าเลิศที่สุด มีคุณค่ากว่าการให้ทานทั้งปวง เพราะทำให้ผู้รับ มีปัญญารู้เท่าทันโลก ทันกิเลส สามารถนำไปใช้ได้ไม่รู้จักจบจักสิ้น ทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไป ส่วนทานชนิดอื่นๆผู้ ได้รับแล้วไม่ช้าก็หมดสิ้นไป ดังพระบาลีที่ว่าสัพพทานังธรรมทานังชิเนติการให้ทานการให้ธรรมทานชนะการให้ ทั้งปวง การให้ทาน เป็นเรื่องของความชุ่มเย็น ผู้ที่ให้ทานอยู่เสมอย่อมมีจิตใจผ่องใสเยือกเย็น หมู่ชนที่นิยมการให้ทาน ย่อมไม่มีความเดือดร้อนใจ เนื่องจากต่างคนต่างมีอัธยาศัยไมตรีถ้อยทีอาศัยกัน อันหนึ่งผลบุญจากการให้ทานจะสะสมอยู่ในใจ ของเรา ทำให้เรามีอำนาจมีพลังสามารถที่จะดึงดูดทรัพย์ได้ ถ้าใครสั่งสมให้และการเสียสละ มากมาย จะมีพลังดึงดูดทรัพย์ ถ้าใครมีใจตระหนี่มีความโลภ จะมีพลังดูดทรัพย์น้อย โบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่า คนทำทานมากมายจะทำให้ร่ำรวยแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้ยกย่องทานไว้ดังนี้ ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้ ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าผู้ให้จักษุ ผู้ให้ที่พักที่อาศัยชื่อว่าผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ให้ธรรมทานชื่อว่าให้อมฤตธรรม เพราะฉะนั้นแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงได้ตรัสไว้ว่าการให้ทานนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สา